นะครับ
ผิดครับ
ก้านใหญ่ลง
นี่เรากำลัง
ประกอบ ชื่ออะไรอ้าวพร้อม
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการ ทำหัวฉีดการเทสหัวฉีดนะครับว่าเป็นไงบ้างครับ
ออกเครื่องอะไร
เดี๋ยวตอนนี้มาดูครับกำลังประกอบหัวฉีดอะไร แล้วก็ ใครเป็นคนประกอบนะครับ เดี๋ยวถามผู้เชี่ยวชาญครับ
โอเคได้
หัวฉีดอะไรครับอาจารย์ตอนนี้ที่เรากำลังทำกันอยู่
อ๋อ อันนี้อาจารย์ประภาส กำลังประกอบหัวฉีด
ฝึก
สปอร์ต TRD
กำลังฝึกประกอบนะครับ
กำลังฝึกประกอบนะครับ ตอนนี้จะเอาออกคงเอาออกไม่ได้หรอกเอามือหมุนเอานะครับแต่ที่จริงมันจะต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับ
ไม่ได้
อันนี้ลองหลายรอบไม่ได้นะครับเอาอีกรอบครับ <laughs>
มันต้องมีเครื่องมือใช่ไหมอาจารย์
มันต้องมีเครื่องมือกด อันนี้เราทำให้รู้ว่ามันเวลาประกอบด้วยมือมันประกอบไม่ได้นะครับมันจะยากนิดนึง ก็
เพราะมือเราสู้แรงดันสปริงไม่ได้
อาจารย์เบ้นเริ่มเหงื่อแตกแล้วนะครับตอนนี้
คุณตามไง ไม่ที่มันไม่เข้าคือไอ้ตัวนี้มันดัน
<laughs>
สปริงดันขึ้นมา
เข้ามา
ชุดลูกแก้วมันดัน เราจะกดลูกแก้วได้ยังไง
หาวิธีกัน
เราต้องมีหาวิธีเป็นช่างมันต้องมีวิธีอยู่แล้วอาจารย์กดลงไปก่อนมันติดหรือเปล่าโอเคนี่มากเลยเนี่ยเอาเลย ถ้าประกอบงี้ อันนี้หัดประกอบนะครับถ้าประกอบจริงสกปรกอย่างนี้ไม่แน่ครับเนี่ยโยนทิ้งเลย <laughs> อันนี้เอาอาจารย์ข้างล่างมันไม่ตรง
หลุดตัวไหนแล้วเนี่ย จำเป็นไม่บอกกันเลยแอบดูอีกแล้ว
แอบดูอยู่
อ่า
ไม่ตรงไม่ตรง
ส่งแล้ว
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างข้าง
เอาเดี๋ยวประกอบคุยกันเอาเองเนาะ
ล่างข้างล่างสองข้าง
โอ้แล้วเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวนะ
เอาเวแล้ว
เอา
จะเวียนตัวนี้ใช่ไหม
เสร็จแล้วจับไหมฮะ
โอ้โหต้องมีผู้ช่วย
ยาซานเนี่ย
อาจารย์ใส่นี่กับข้างคนเนี่ย
กลับข้าง หงายขึ้นบน
หลายคนก็อย่างเงี้ยใช่ไหม
มีหลายคนอย่างเงี้ยหลายหัว
แล้วเมื่อวานทำไมรวมหัวกันเล่นผมคนเดียวเลย
ก็ไรหัวไงไรหัวไง
ปิ้นแล้ว ปิ้นยังไง ครับด้านว่าด้านเล็กลงล่างว่า
ใช่อย่างเงี้ย
ใช่ป่ะ
เดินเลย
เล็กลงมา
นี่เราจะกดยังไงให้มัน นี้ได้
ใช่ไหม
เริ่มสั่นแล้วนะครับเริ่มสั่นแล้วลงแล้วครับลงแล้วลงแล้วขนาดนี้ลงไปแล้วนะครับกำลังลงไปแล้ว แล้วจะอยู่หรือเปล่านะครับเอา
เดี๋ยวมือใหญ่ไงมือใหญ่
โอ้โหสี่มือแล้วนะครับสี่มือแล้วตอนนี้
อาจารย์ปล่อยอาจารย์ปล่อย
มันกันแน่นอน
ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย
สี่มือแล้วนะครับสี่มือแล้ว
ค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย
เอาอีกสักสองมือไหมก็ได้หกมือ
อ้าวหมุนไป
กดได้มันดุ๊บๆไหมกดลงไหม
เจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ยได้เว้ย สี่มือ
เรียบร้อย
โอ้ยได้เว้ย
ได้ไหม
ได้
ถามผมว่าเจ็บไหมเนี่ยรอบปลายเนี่ยเป็นบุ๋มเลยเนี่ยบุ๋มเลย ถามแล้วเจ็บป่ะ
ยังไงยากไหมครับ
ก็เพิ่งมาเรียนรู้นะครับ ก็ยากนิดนึงเพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือก็หัดเรียนรู้
ครับก็ให้ประกอบให้ดูข้างในก่อนเพราะจริงๆมันต้องใช้เครื่องมือพิเศษ
ครับหัดรู้ ครับหัดเรียนรู้ครั้งแรกรู้กลไกของมันว่ามีในนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ต้องรู้กลไกข้างใน
นะครับ ครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์เกษมครับที่มา เผยแผ่ความรู้ให้เพื่อนช่างได้รู้นะครับ ว่าในหัวฉีดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับ
สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเรียนรู้นะครับ ผมก็เพิ่งมาเรียนรู้วันนี้แหละ ก็ทดลองประกอบกันนี่ก็หลายเที่ยวอยู่
ต่อไปอาจารย์เกษมเสร็จอาจารย์ประภาสแน่เลย
<laughs>
อาจารย์ไอ้ถ้าว่าเราไปประกอบจริงเราไม่มีเครื่องวิเศษถ้าประกอบเข้าไปอย่างเงี้ยมันใช้ได้ไหม
ไม่ได้เอาลองขันให้แน่นเลยลองไปโยกดิรั่วเลยเอาไปเลยเอาขันให้แน่นเลยขันปอกนะเอา
อ้าวอ่านแน่ๆเลย ถ้าเราไม่ได้ใช้เครื่องมือพิเศษนั่นนะครับ
ขันปอกก่อนอาจารย์ขันปอกให้แน่นก่อนครับ
สัมภาษณ์นี่ก็เราจะทำการขันปอก
เดี๋ยวเรา ครับนี่ครับเดี๋ยวดู อาจารย์ภาคกำลังจะ ประกอบนะครับ
ตั้งไปแล้วตั้งเท่าไหร่บอกด้วย
ปิดที่อีกตัวหนึ่งปอกอีกตัวนึงไปไหน
อันนี้65อาจารย์
เนี่ยตัวนี้ถูกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ป่ะ
เนี่ย
โอเค
ขันเลย
นั่นแหละนั่นแหละ มันยังไม่ตรงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมอยู่
ผมนี่ครอบง่ายกว่าเนาะครอบปั๊บไขปั๊บเลย
ครับดูครับเรามีบล็อกเฉพาะนะครับในการขัน
มันเล็กจังเลย
ใครครับไอ้บล็อกหรือใคร
เดือย
เดือยนะ
นี่ตั้งไว้เท่าไหร่เนี่ย
เอ๊ะ
โอเคครับดังแป๊กแล้วใช้ได้
65 65แล้วจ้ะ
ครับ เดี๋ยวเราขึ้นโยกนะครับ
รั่วโจ๊ก
รั่วหรือไม่รั่วครับ คิดว่ารั่วหรือไม่รั่วครับ
ไม่รั่วไม่รั่ว
ไม่รั่วนะนะ
รั่วข้างไหน
ผู้ประกอบมั่นใจอยู่ครับ
รั่ว
ดูครับดู อาจจะแน่ไม่ต้องออกแล้ว
ถ้าออกปุ๊บ เราเอาเครื่องยกไปดิ
ไม่ต้องยกก็กดก็ออกพุดๆเนี่ย
เอาลองเอาใส่เครื่องยกไปดิเอาลองเสียบ
เอาเครื่องยกเสียบมา
อ๋อเครื่องนี้รั่วใช่ไหม
เอาเครื่องยกเอายกมาเสียบเนี่ย
ก็
ยังไม่เปิดเนี่ย
อาจารย์เขาบอกว่ามันเป็น
ไม่ตัวนู้นนี่ตัวนู้นยกเอาอันนี้ใส่เอา
ก็เอา
แบบปิดโยกมันต้องไม่ออก
แบบปิดโยกต้องไม่ออก ถ้าแบบ
ครับ
เปิด กดไม่ออก แหมมันแสบเปิดกดออก นั่งก็แล้วเปโซ่
เปโซ่ตั้งนี่ตั้งนี่
กดนี่ก่อน น่ะขึ้นไปเปโซ่เห็นไหม
นี่เหรออาจารย์
แล้วก็ หมุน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 
นี่ปะไม่ใช่
เปโซ่ดิ
เมื่อกี้เปโซ่แล้วเมื่อกี้
นี่นะ
ไม่เปโซ่เปโซ่
เปโซ่เปโซ่ไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อกี้หมุนไปเรื่อย
ไม่ได้
อีกหมุนอีกอีก อีก
เดนโซ่
อีกอีกที
นี่ปะอาจารย์
อีกงานอีกงานนะ
บอส
อันนี้เดียวพาย
เดนโซ่
เดนโซ่ไปเรื่อย
ไม่มี อาจารย์ไม่แต่เดนโซ่
เอโซ่มี ถ้าเอโซ่มีก็ว่ามีห่วยแล้ว กี่ตังเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ออกก่อนหน่อย
โยกเลย
อาจารย์ยกออกเลยมันเป็นเพราะอะไรอะ
รั่วไง
ไอตัวลูกแก้วมันไม่แน่นเหรอ
มันเปิดไงคือมันรั่ว ถ้าเป็นระบบปิด
เรียบร้อย
มันก็เป็นอย่างนี้คือกดไม่ออก ถ้าเป็นระบบเปิดถ้ามันประกอบไม่ดีมันก็จะรั่วอย่างนี้
อันนี้รั่ว 100% ครับ รั่ว 100%
เอาละรู้ข้างในพอ
พายไว้ก่อน
เดี๋ยวมา
ครับ